สบายดีพี่น้อง
เออ
<laughs> เบิ่งท่าทางอุกรุ่น
ดูมันเที่ยงแล้วบ่
แม่ยายป๊อกเพิ่นจมอยากกินซี้นดาวเนาะซะเลยก็เลยจัดให้เพิ่นจ้ะ
พ่อบ่ซ้ำนี่
ใส่รส
ไปอีก
แม่ยายป๊อกเพิ่นอุ่นน้ำมันอยู่สองลงรส
โอ้แหลมหมูตัวเด้
หมูอยู่พี่มาแกะถุง
พ่อบ่ซ้ำนี่
พ่ออ่ะนี่เนาะทุกคน
แข็งบ่จัง
โลหนึ่งแปดสิบพันเนาะทุกคนเลือกเอง
บริสนแล้วนะอืม
อันนี้ปลาค่ะ
อ่ะทุกคน น้ำมันมีอยู่แล้วนะฮะนะ
เรียกกันแล้ว
ตั้งใส่ทั้งกลางโดดแล้วมันไหลลงเองเหรอ
เลี่ยเลี่ยเลี่ยไปนะค่ะค่ะ
เอาสามสันใส่ก่อน
ค่ะค่ะ
พ่อแล้วใส่อันเดียว
บ่ต้องอ่านเป็นกินกันไม่มากพวกนี้
มันเดน้ำมันนะเอาใส่ฝนตกหักก็หยุดเนาะทุกคน
หนุ่ม
เดี๋ยวน้ำมันมา
นุ่มแล้วลวกซะก่อนนุ่มหมูมันสิติดหม้อเอาน้ำมันมาใส่ลวกซะก่อนจังมาค้าง
ติดหม ลวกลงหันนะ
เด้สามสันมันก็มีอยู่เฮาตักเลือกเองเนาะทุกคน เลือกเองนะโลหนึ่งแปดสิบพันเนาะเอาแต่สีนกับนุ่มหมูมามีปลาหมึกจักหน่อยใส่
เนี่ยพี่มันเด้อ
นุ่มหมูน่ะลวกลวกแล้วไข่แห้งสามสันน่ะค้าง
แห้งนะใช้ลาย
อันนั้นที่มาแท้มาเจอเลย
ลวกแล้วก็จังค้างนุ่มหมู อ่าจัมโบเฮ็ด
บอกแล้วอย่าได้เฮ็ดกินดิบเลยจะดอกขึ้นได้จะหน่อย
ไม่ยป๊อก ไม่ <laughs> กินยากนั่นนี่แหละทุกคน <laughs> ซื้อมาให้แล้วเฮ็ดบ่เป็นมันยากนั่นนี่แหละ
กินดิบเลยเลย
อ่ะกินยังดิบนะ
เนี่ยนะป้านกระต่ายใส่คู่มาคักแท้
พักนี่เนาะทุกคนอ่า
ปัญหาเล็กที่คุณได้กันที่ค่ะเด้จานเรียน
พักนี่เนาะทุกคนผักบง
เด้จานเดียนนี่ด้วยนะ
ใส่ลงไปเลย
นั่นมันจาน
อืม เฮ็ดไปเลยขวดซุ้มไปเลยเนาะทุกคน
เจ้าหน้ามันนั่นตัวนั้นเฮ็ด หน้าน่ะเฮ็ดมาถอกล่ะ
มันปูมได้โบะไข่นะ
ปุ่มยามันนะมันชนแล้ว
บ่ได้เอาใส่ มันติดหม้อถ้าใส่น้ำล้างก็บ่
หน้ามือเห็นถอกหน้าน่ะเอามาที่ถอกหน้า
อ่า
พอเพียง
แก้วนี่
จ้ะอ้าว
เสียงสูบสาบสูบสาบเด้อเด้อพี่น้อง
เอา เครื่องปรุงได้มีบ่แจ่วปรุง
มีอยู่นะคะตักใส่ถ้วยคนละน้อยคนละน้อย
กันเฮ็ดบ่เป็นได้อันนี้แตงแก้ว
พี่น้อง แก้ว
อ่าไข่แห้งดีไป
ไฟแห้งเลยไฟ
ย่อออกบ่
นัวในน้ำลายเหรอเหี่ยเบิดแหละ
ตั้งน้ำใส่ถ้วย
เดี๋ยว
นี่เด้อ
อืม
เบิ่ง
จะกิน
ไข่กัน
หน้าตาเนาะทุกคนอ่ะ
ข้าวกันกินบ่ได้อันนี้เด้อ
จัมโบ้นี่แล้ว
โอ้สีดาแห้งนี่ว่ะ
ใส่ไข่กับมันได้บ่
พักอันนั้นนี่เลย
มันคือสีใส่ไข่
ฮะ เอาพักเพื่อเป็นเดี๋ยวผักบงคีบขึ้นรถเสร็จนะเพราะว่าจะน้ำมันไข่
เนี่ยคือหลายถ้วยได้
อืมของเฮาตัวในจานนะของเฮาอันตัวน้อยๆอ่า
เออ เฮ้ยมักเจียวเพชรบ่เพชร จัดการแล้ว
เอาเทียมบ่ใส่หมอมันหอมหรอ
จะ
เที่ยงก็มีกันนะ
อีพอตั้งน้ำใส่เลยบ่พ้องจ้ะ
อืม
หนูจะเปลี่ยนยาตาใจ
อ่ะ จุ่มเลยโลด
เหนียวโพด
เหนียวโพดเลย
อ่า
อืมนี่
อืมจัมโบ้
สุกบ่สุกบ่เกี่ยวแต่ว่าอยากกินข้าว
นุ่มหมู อืมโหด
ปลาหมึก
โหดแห้งนี่ทุกคนเอาปลาหมึก
ปลาหมึกเป็นของเฮาบูดแล้วบ่เกี่ยวปลาหมึกมันเป็นปลาหมึก
อืม อืมบูด
บูดก็กิน
มันมันสุกแล้วพอเอ้ยอันนี้มันหักขาวซื่อๆมันเป็นน้ำมันเด้นี่เด้เอาแม่แม่คีบเป็นอยู่บ่แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นว่าคีบบ่ค่อยเป็น
อ่าก็ ใส่เสีย
อืม
อันเด้จาน จงในถ้วยไว้กับเราก็ได้จะเอาจานก็ได้ เออเอาซีนแห้งออกอ่ะไข่
แก้วคือบ่แซ่บ
เสียแหงออกยอดมาพ่อ
จัมโบ้
มีไว้ตุ
โต
สดไข่ไก่แล้วอีแม่แล้วอะ
อืม
ไข่ไก่ในในตึกนะ
อ่ะ เจ้าก็ตุ้ยแจ่วเอาผักเทียมใส่ในแจ่วคำอยากให้มันหอมอะ
มันบ่ข้าว
แม่พ่อโตไปใส่ซ้ำบ่
อืมบ่ใจเพียงล่ะ
บ่แซ่บแก้วมัน
บ่แซ่บบ่
เป็นได้ใด
บ่แซ่บคือผู้นั้นน่ะ
ของไม่ปรุงมันก็บ่แซ่บแหล้ว
อืมอืม
กินไม่ปรุงบ่
เกลือเป็นนัวบ่ใจอ่ะ
บ่แม่นธรรมดาเราต้องใส่น้ำตาลผักเทียมพ่อใหญ่เพิ่นกวามตักใส่ถุงให้ลุยเลยเพิ่นเห็น
ยาละ มึงเบิ่งปลาหมึก สุกแล้วบ่วะ
อ่ะ
มันมักปลาหมึกเนาะ
รีบต่อไปเรื่อยๆเนาะทุกคน อ่าเติมไปเรื่อยๆใส่อีกแล้วเผ็ดเด้
อ้าวมาเพชร โน้มาเพชรเหรอ
อ่ากินโลดแม่เจ้านะ
กินดิบเลย
กิน
มึงเปลี่ยนเดียว
เบิ่งนุ่มหมูนะทุกคนนุ่มหมูนี่แซ่บเด้
แซ่บแล้วมึงมัน
อืม ลวกแล้วลวกแล้วมาค้างแห้งๆยังแซ่บเพราะว่าเรามัก
มีเพียงใหม่แต่นำกันน้ำมันมัน
อือ
หมูสามสับ
สามชั้น
อเมริกา
อันเด้นุ่มมันเราคือลวกอยู่
อืม
เอาแม่
นุ่มมันลายนั่นแหละเนาะ
อือ ตักเองเด้นะ ถ้าเขาเจ้าตักให้โลหนึ่งเจ็ดสิบห้า
รูป รูปแล้วตัวเนาะ
ถ้าเลือกเองแปดสิบเจ็ดสิบ
รูปแล้วเขาเนาะ รู้
เราก็ติดโลเอาคือกันเนาะใส่ซิง
พัก
ผักบ่เห็นมาใส่ผัก
อืม อ่ะพอนุ่มมัน
ตัวกัดกินแล้ว
อ่า เอาลงใส่แล้ว
แม่นแหละ
รู้ว่าไอ้ตัวกัดเลยนะ
อ่ะจิ้มจุ่ม พริก
ใส่หลายๆเดี๋ยวมันเต็มเลย
ให้แม่มันสุกแล้ว เงียปอก <laughs> ติดใจ แต่ละเทื่อซื้อมามันยากนี่ซุเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะทุกคนสไลมีแต่ลวกใส่หม้อให้เลยเนาะบ่ได้ดาดคือแนวนี้ เฮ็ดแบบสุกี้เด้มามื้อนี้ดาดสู่ซุเพิ่นกินว่าเออแซ่บอยู่หั้นนะ สั่งมากินอีกแหน่ซุว่านะ สไลก็เลยลงไปซื้อมาให้เนาะ
นี่กันเห็นไหมล่ะแหงแซ่บเลย มันหมักน้ำมัน
น้ำมันหมูน่ะ
อืม
เด้เอาออกโลดมันสุกแล้ว
บอกว่ามันแห้งคักๆคุณ
เนาะ
มันแห้ง
กรอบเนาะ
แห้งจนมันเหลือสัมโพเมอร์นี่มันกรอบ
มันไหม้แล้วไฟแรง
มาใส่ผัก
เราต้องกินกับผักมันจั่งบ่เลี่ยนน้ำมัน อ่ะ
อืม
กินเลย
เบิดแล้วนะ
คนคุยหาปลาหมึกได้
อ่ะ โบะน้ำมาถอกใส่อีกแหน่
อืมเดี๋ยวแป้งนี่
อืม อ่ะ
เต็มตัวเบิดเลยบ่นาง
เส้นเบิด
อืมยืดเป็นเสียนนะพี่
อันนี้เส้นน่ะ
มามาอยู่ทางนี้เห็นน่ะ
ยุบลงยุบลง
อ่ะให้แม่ใหญ่ป๊อกเฮ็ดอ่ะ ลุย อืมยืนกินบัดตาหารในสุดสไลเฮ็ดน่ะทุกคน
โอ้ยืนกินแม่งเสีย
เอาแบบสบายบื้อโลด
อืมมาใส่
มีแต่เรา
นางกินอืดไว้มันบ่ลงใจ
สูตรเตรียมพร้อมบ่
เอานะ
อาหารก็สูตรเตรียมพร้อมนั่นแหละ
<laughs> สูตรเตรียมพร้อม เอาน้ำมาเติมอีกบ่
มันบกไป
อ่ะนมหมู อ่ะใส่จองตักเติมน้ำอีกเนาะทุกคน
ค่ะ
ไผ่แห้งบ่หันเอาทานออก
อ๋อ
เนาะ แม่ปอกเฮ็ดสั่นหัวเข่าซะเลยแบบนี้
อืม
ข้างคือหมดใช่ปะ
อ่ะกินเลย
เขาบ่มีไพ่ไว้นะ
ความหันฝนตกไฟดับบัดนึงสงสัยก็จะเตือนเราว่าจะ
อืมจัดอะไร
ก็จะตัดว่า
จัดเอง
จักแจะบ่แจะบ่จักกัน
ปรุงเองยังบ่รู้จักรส <laughs> ยังให้ยังให้สะแหล่ซีมให้เด้อทุกคนปรุงให้ กินรสชาติบ่คือกัน มาซุเพิ่นบ่ได้ปรุงเด้ซุเพิ่นบ่จักแนวเฮ็ด สะแหล่ว่าข้าเฮ็ดอันนี้ให้เนาะบ่ได้ปรุงให้ซุเพิ่นมันคือแบบจะโลนะ
อืมนั่นแหละ
ซุเพิ่นบ่ใส่ผักเทียม
เชื่อที่แต่กินข้าวบ่แซ่บเนาะช่วง
โอ้ยกินข้าวบ่แซ่บคือแท้ๆ
เอา กินข้าวแซ่บแบบมึงเอ้ยเจอกูรู้แล้ว
ขนาดบ่แซ่บเด้เนี่ยทุกคน
เออ โลนึงนี่สิซีมึงซื้อ
โลหนึ่งเด้ขนาดบ่แซ่บ
กิน
ซีมึงซื้อแล้ว เบิ่งท้องนี่ก่อนนะ บ่ผ่าซ้อน
อืม ชิมเบิ่งเบิดครึ่งโลละ
ชิมเบิ่งเบิดครึ่งโล อืม เย้ สิ เดี๋ยวพอน้ำมันหมูอ่ะ อ่ะเอาเส้นลงใส่ ข้าวเดียวมันก็สุกดอกเส้นนั้นก็จะเอาแช่น้ำ
กินเบิดเด้อเสร็จลงเลย
มันไข่เราก็ตักเส้นให้มันทัน
ลงใครเด้อ สดน้ำครับ
อ่ะ ไอ้นมซ้ายล่ะ
เออข้างอย่างเงี้ยนะกู
อืม
<laughs> ข้างอย่างยากเลยอีพอวะ อ่ะ
บั่นท้าย
อ่ะทานางเด้อบัดนี้พวกหันทายืน
อยู่ เริ่มเนียนแล้ววะ
เดือครึ่งเลย
ถ้าต่อมาใช่ปะ
เริ่ม เริ่มเนียนแล้วฮะ
อ่ะเริ่มแน่นแล้วบ่
ข้างงานบ่
ข้างยาก
เริ่มเนียนแล้ว ต้องหันดิบยังกินบัดนี้ซุปบ่คักบ่กินแล้วบัดนี้ อยากกินข้าวหัน
โดนๆเทื่อเด้ทุกคนเพื่อสิได้กิน
น้ำมันมันกันเฮ็ดเอง
นี่ผัก ใส่เลยผัก
อย่างพอตัวบนแล้วกันทีสี่แห่ง
ผมเต็มท้องรีมเก่า
อย่าอีพอ ข้าวเดียวก็ลงแล้วมันบ่อิ่มคือเขา เจ้าน้อยก็อยากอีกช่วงดึกๆมา
นั่นเกี่ยวเลย
เอาเว้ย
มันหอมลายกินบ่ได้ มันยันโดด
มีท่ายืนกับท่านั่งพร้อม
ขวัญมันถือตรงคักเลยถือกระบอกตาเลย
อ่ะ มาเด้อทุกคน ลุยมือกล่องเองเด้อหาเด้อ กินคือกัน ยืนกิน บุฟเฟ่ต์ยืนกินทุกคนมาเด้อนุ่มหมูนี่
เนี่ย ไข่มันผักบ่ไข่
อืม
ถูกไหม
จะขาดจะเสียงมาทับลองเบิ่งโลด
รู้หน่วยหนึ่งแล้วหรอกนะ
แซ่บทุกคน
นี่มีหน่วยแตกหน่วย
ยังหาหกหน่วยผมมันเอาเข้ามานะ
ฝนตกพากันหยุดอากาศมันเลยเย็นๆนะทุกคนบ่ฮ้อน
มันผัก ตกลงมาเป็นลูก
พอเบิ่งชนะมันก็
อืม
โอ้ยมันโหเนาะ
ตำรวจเติมน้ำอีกละ
อ่าถูก อ๋อ
หลุนทหารทุกคนยืนกินเลย มาเด้อ
นี่
แบบบ่เอื้อนเพื่อเลย
อื
อื
ม
ม
ไปไกลบ้านเขาได้เสนอได้มันแตกนะบอกว่า
อืม
ทุกคน สามสามเดิน
สดน้ำบ่ครับ
มือในจักหน่อย
มันดีเสียมันบอกบ่
ลุยฮะ อืม
เนี่ย
แซ่บทุกคน
บ่ว่าแต่เริ่มแล้วจัง
ขนาดนี้นะทุกคน
ยิ้มแล้ว
ท้องตึงละ
ปลาหมึกเบิดคักว่ะ
พ่อใหญ่ก็ออกแล้ว เหลือซ้ำนี้เนาะสแลกก็กินไปแล้วเนาะขอยอมละ
คน คนหาแต่ปลาหมึกได้ดิ กันอยากปลาหมึก
ปลาหมึกมันเบิดแล้ว
เบิดละ
ทุกคน หลังจากเฮ็ดหมูกระทะให้ซุมแม่ใหญ่ปอกแล้วบัดนี้สแลสิเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์สะคอมเนาะวันเกิดเพิ่น ทุกคนตอนนี้สแลก็มาฮอดเรือนสะคอมเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ ที่แรกว่าสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นเห็นก่อนเพิ่นก็เลยไต้เทียนใส่เค้กไว้เป่าเองเลยเนาะ มาในงานก็ คนบ่หลายดอกเนาะทุกคนงานน้อยๆหมู่คู่สามสี่คนแล้วก็ครอบครัวของเพิ่นเนาะทุกคน นี่อันนี้คือลุงเพิ่นผูกคอต่อแขนให้เนาะ นี่เบิ่งหน้าตาหมู่คู่เราสามสี่คน งานน้อยๆเพิ่นว่า เพิ่นยัง ไต้เทียนเองเลยเด้อทุกคนสิเป่า นี่คือก้อนของสแลเนาะเค้กก้อนนี้ก็คือของหมู่อีกคนเนาะซื้อมาให้เพิ่น อ่ะ เริ่มเป่าเลยเด้อทุกคนบัดนี้ อธิษฐานก่อนคนทางข้างก็ ผู้ยิ้มก็คือพ่อของสะคอมเนาะทุกคน ส่วนแม่น่ะยังเฮ็ดครัวกินให้อยู่เทิงอยู่เนาะ ทุกคนตอนนี้สแลกอะมาฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้มีแต่กินกับกินเนาะ ซื้ออัน ซี้นดาดมาให้แม่ใหญ่ปอกเนาะเพิ่นจ่มอยากก็เลยซื้อมาให้แม่ใหญ่ปอกกินแล้วก็เอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ให้สะคอมเนาะแล้วก็นั่งกินเลือดแปลงเป็ดต้มเป็ดปิ้งเป็ดอีกเนาะทุกคน <laughs> แล้วก็มาสแลไปคราวเดียวก็มาเนาะย้านฝนตกนำ วันเกิดเพิ่นเนาะมื้อนี้ โอเคเนาะทุกคนมื้อนี้สแลก็สิได้จบคลิปแล้วไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สแลเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อบ๊ายบายสวัสดี